สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือวัดเขาเขียวที่ราชบุรีค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ พระองค์ใหญ่มาก เห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ สำหรับวัดเขาเขียวคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะคะ แต่เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงของเซียนพระค่ะ เพราะว่าทุกคนจะรู้จักตะกรุดไผ่ตันของหลวงปู่นวม ซึ่งเป็นพระเกจิดังค่ะ ด้วยความที่ไผ่ตันเนี่ยเป็นของหายาก แต่กลับพบว่าในบริเวณเขาเขียวแห่งนี้ค่ะ มีจำนวนมาก แล้วหลวงปู่นวมนะคะ ก็เลยนำมาประกอบพิธี ขึ้นชื่อในเรื่องของความคงกระพัน หลังจากที่ท่านมรณภาพไปนะคะ ก็ทิ้งไว้แต่ตำนานของตะกรุดไผ่ตันนะคะ สำหรับคนที่สนใจมาเที่ยววัด สิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือตรงหน้าที่เพื่อนๆเห็นนี้เลยค่ะ ก็คือพระพุทธรูปองค์สีทององค์ใหญ่ มีชื่อว่าพระพุทธอุดมมงคล บางทีชาวบ้านก็จะเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่นะคะ หลังจากหลวงปู่นวมมรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ วัดก็ดูจะเงียบๆไปสักนิดนึงนะคะ แต่ยังไงเพื่อนๆก็สามารถมาสักการะหลวงพ่อใหญ่ หรือ พระพุทธ อุดมมงคลได้ค่ะ อยู่ราชบุรีใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะ สำหรับวัดต่อไปเราจะพาไปวัดไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ